สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตึกป่าอีครับมื้อนี้ บ่มีเบะมีงานพากันมาตึกตะปาครับมื้อนี้ สระก็ตื้นๆจำได้อยู่บ่ครับสระไอ้ ที่มีแพอยู่กลางหนองนี่นะ ตะกี้น้ำเลิกครับเดี๋ยวนี้เขาสูบขึ้นไปฮดพักแล้วเลยซ้ำนี่ละน้ำซ้ำของเข้านี่
เอา
ปลามันสิอยู่ใต้แพนะครับปลา
เอาปลาดุกตัวก่อน
มีปลาเสื่อมอยู่บ่อยตัน คือมีดแต่
นี่จะตัว
นี่เด้ปลาหยัง ปลาขะแยงวะ
แง่ง โอ้มันไป
โอ้ครับบาทนี้ได้หลายอยู่ได้อพุดะ นะ
สาม
ใครอยู่จังสีเนาะ พอได้ป่นได้แกงอยู่
ซึ่งสอง อ๋อลุก ไปเรื่อยๆน้องไปเรื่อยๆ
บาด พุดะโอ้ปลามันอยู่ใต้อันนี้
สี่ปาก
อืม ปลามันอยู่ใต้เดี๋ยวมันบ่มัน แพร่กับตีงบ่ได้แล้วค้ำขีนจักอยู่ กับปลาน้อยก็แต่สัดสวดเดียว บ่บอนบ่ไผ่แน่เนาะ ปลาก็ได้โอ้ย เด้อโอ้ยอยู่ในอันนั้น เด้ปลาเสื่อมกะ
พี่น้องไง
ตัวใหญ่แห้งจนรอดป้องแหติ
รอดหอดแหพี่น้องเลย เชื่อมก็ได้ คือแห
อืม น้ำมันบ่ได้เลิกเนาะ
นี่มันอยู่ในนี่อื้ออะอื้ออะอยู่มันหนักกว่าใด
ครับ
อืม
ตาสิอุยมาแล้วตาสิอุย อืมมันหยัง
นี่ยังล่ะ
จักแล้วงมเบิ่ง
คือดังบึ้ก
ปลาขอน้อยปลาขอน้อย
ปีนออกหรอบอก
มันเลื่อนแพเอาบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวหลายๆคน ไอ้หลังมันคือบัวยุ่ง
พูดอะฟังเสียงเลย
โอ้ก็มาเนาะสะเขาเจ้า <laughs> ก็มา มันมันเหลือกินข้าวบ่จึงได้มาตึกนี่
เฮ้ยผมได้จิกจีนนี่เมื่อกี้เนี่ย คือจังหวะเตะป่าอยู่นี่ ไม่ครับ เนี่ยเตรียมกัน
น้อย
เออ มาปะน้อย
อืมแล้วรอดใครก็บ่ได้อยี่ดอกปลาข้อน้อยก็ได้ ดุกเอ็ดน้อย
โคตร บ้า โจมันตีด่างมันส่งแห่โบ๊ะ
งมปลาบ่เห็นโอ้ย
หาปลาโบเห็นพี่น้อง
ตายแล้วปลาคอบ่ได้
ปลาโคเยอะ
ซึ่งอยู่
อืมกด กด อืม ปลาโคกับปลาดุก
อืม
นี่ตรงมันไม่คลองอ่ะคลอง
ว่ามันตื้นก็ตื้นโพดจักสิเอาแนวใด
แนวพอดี
น้ำตื้นๆแหละมันจังกินง่าย น้ำเลิกไหลมันกินยากตัว
เป็นห้อย ตึกบ่ตักเลย
โอ้ยเหียบ่มานเนาะมันก็บ่ตึกบ่ตักแล้ว มิดจีรี โอ้ยตั้งมีหมาน
แต่หอย เอาล็อกเซ็ต ปลาเกี่ยวบ่น้องมื้อนี้
แต่ได้กินอยู่บ่เอาเบิ่งดู
เม็ด
เงียด
ตามถึงมือ
เงียดตีทางนี้ อืมอืมอืมทางพุทธเอาแล้วครับทางผู้พุทธ เด้ปะคอ อันน่ะ ไอ้ตันมาคือได้อยู่แต่สิอุยคือไม่ได้ โอ้ต้องมีมานดอกแต่สิอุย นี่เห็นว่าทางคุณ คุณหาปลาเห็นแล้วทางผู้ เฮียจ้อย โอ้ยเนี่ยวาดหาวเหรเนาะเหียแหงงุ่มเลย เด้ ปลา ปลาคนน้อยสองตัว เฮ้ย แต่ปลาคนน้อยสองตัวครับเป็นบ่คุณนะ
เอาเอาไว้ก่อน
ไปเบิ่งไปเบิ่งสิได้
อยู่กับ
ถ้าเจ้าอยู่บ่
อู้ อู้
เด้เด้เด้บักใหญ่ก็ได้ นั่นละแม่
สมัยของเลย อยู่ตรงนู้น
อันนี้ก็ว่านไปอยู่มองเก้าได้อเดี๋ยวนี้
ดูหันละ เอามันเข้าทางมันเข้าในเหี้ยอยู่เมื่อกี้นี่
เออก็เข้าแล้วเนาะ
เบิ้ง เบิ้งเพื่อคืออยู่ข้างนอก
ก็ได้ แม่นตัวนี้บ่
จังเนี้ยสิตัวนี้เหรอมะมา
ตัวนี้ล่ะ ยังปลาดุก การอยู่ดอกปลาดุกก็ได้
มาแม่ลงมาดึงแพร่แม่ ป่าไม่แพร่ผู้ว่าว่าอยู่
เฮ็ดพี่สังเดี๋ยวนี้ จับปลาดุกได้ดิเนาะ ฮะปลาดุกน้อยโอ้ย
ไปดูเอ็น
อืมพอดีแท่งมือดีซำนี่
โอ้ย
ยัง เฮ้ยอย่าไปเอ็ดคอกงามเพิ่นได้หั่นน่ะ เออเจ้าถือสมส่งแล้วคองเจ้า <laughs> สมเจ้าแล้ว
โอ้ยเลิกแท้ กระตูกลางเหี้ย
ปลาไปจัง
ปลาเนื้ออ่อน
ปลาเสียมบ่
เสื่อม
ดีอู้
นั่งบ่มันปะนั่ง
ปลาเสื่อม
เสื่อม
เฮ้ยสนิทเอาไปเลย
ผักบุ้งนี่ล่ะปลามันสิหลายนะ ว้ายความมันสิกลมผักบุ้ง
นี่ละป่า ผมเฮ็ดเบ็ด
ปลาดุก ปลาคนน้อยนะ อืม ปล่อยมันเสียตัวน้อยหลายกะ หลายตัน นั่นละ ไหลมันออกมาบัดนี้
ปลาสลามอยู่อ่าง
นั่นทางนี้จะจื้อล้างดีๆด้วยโอ้ปลาเสื่อม ปิ้งปิ้ง อืม ปลาเสื่อมกับปลาขอ
มันอยู่ข้างใน
ได้อยู่เห็นเนาะใครอยู่
ห้องนี้ผมเข้าอยู่ข้างใน คนนี่แหละฝนตกมาจากลี
ใครอยู่ครับเพิ่นได้ปลาอยู่นี่
ป่าอยู่ใส่จำตุกของปลาไหล
มันขาดแล้วบ่เนาะบัดนี้แฮ
สแกนกิ้วเลยละโอ้ยมันติดคอน ก็มาลากผม
ครับทำกันใหญ่แพ้
ไปก็ห้างเว้ยไปอยู่หั่น
โอ้ยมันจุดดิแล้วมันยากแน่แล้ว
ดึงมาดึงคนละทางที่แพ้มันทันละไป
เอาเรื่องเขาเออคนนึงงัด
อืม
เออเอา
เอ๊ะไปอยู่
แล้วมือนี้
เออหมุนอยู่นี่ละ
มองไหนมันเลิกเลิกเนี่ยนะ
เอาหนึ่งสองเดี๋ยวคนไปขี้เลยงัดไปแล้วคนนึงยกคนนึงงัดเอาเอางัด
เอาเลยเอา
อ้าวไปแล้วครับไปแล้ว ไปได้เท่าละน้อยน้ำมันตื้นหมด
นั่นก็ได้
ยกขึ้นพร้อมยกขึ้นพร้อมยกพร้อม
พากันหมุนแพเล่นเด้
คุณละอาวละอาวกับมึงเดียว เอาเอาหินยก
มันตีงอยู่บ่เดี๋ยวมันไปงามขนาดประเสริมบ่นะเออ
ไปกันไป
ครับพากันตึกปลาก็พอได้กินอยู่ครับนี่
หวายคล้องที่ผมมาน้ำข้นเนาะ
ไหนบ่เสื้อหลามมันไว้ไว้คลองก็ได้
ผมไม่ใส่กระไดมาคล้องผมหากระดูกหมูใส่ เอากระดูกหมูลง โอ้ยเอาลงมา ปรากฏโอ้ย
โคตรบูนมาคือเอ็น เก็บโกยเก็บอย่างอยู่แต่เพิ่น ผมว่าโปร
เอาหาวขึ้นมาหาวขึ้นมาได้อยู่บ่ปลา
ไม้ละ น้ำไม้ก็เราพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดังไฟไม่น่าจะพง
อืมเดี๋ยวฟ้าวดังไปใส่
ไฟมันแสงดังมันเป็นท่านไหมดังก็ไว้นะ ต้องงบออกมา
จังน้อยแล้วเขาก็มาดอก
พอน้อย
ผมสูบน้ำหน้าเปลี่ยนเปลี่ยนไม่ได้
โอ้สุดทำกัน
มันขึ้นไปกินอยุทีงมันน่ะมันจังเย็น
สุดทำไฟฟ้ากันเลย สายไฟกันดิ
ครับได้โคบาทอยู่ตึกป่า แต่ว่าเป็นปลาดุกน้อย
อ่าปะคอตัวนั้นสิม่วน
นี่แหละปลาดุกมันแซ่บคนแซ่บด้วยคน เองบ่
ปลาน้อยนะครับ
จะมุ่งแล้วเดี๋ยวนี้
ครับผลงานที่ได้มื้อนี้ เออ ตึกบ่ได้ดนครับตึก พ่อได้กินปลาขอปลาดุกปลาเสื่อม นะครับ ตึกขึ้นกับมาเอ็ดยูเอ็ดกินครับวันนี้ ครับ ไปครับไปเอ็ดยูเอ็ดกินกันวันนี้ ครับปลา เอาเลอะมาไว้ต้ม แต่ปลาเสื่อมกับปลาสะแงงครับกินแต่ปลาหนัง วันนี้ หม้อต้มกำลังเดือดครับ ไปหามดแดงมาใส่อยู่ ใส่อะไรตันมดแดงเฮา ใส่เลย โอ้ อืมน้ำแห้งเบิดครับปลานะ เดือดแล้วครับวันนี้ใกล้สิสุกแล้ว ปลาเสื่อมต้มปลาเสื่อม
อย่างน้อยๆนะ ขึ้นคนนะ
คักครับต้มปลานี่แซ่บ
ตัวชูรสนั่น
เอาไปห้าคลิปโลกก็เรียกว่าจังซี่
ไหน เอา